สวัสดีครับสมาชิก VIP นะครับ มาพบกันกับ tutorial ในการหาเงินนะฮะ อย่างอื่นที่ไม่ใช่การเทรด วันนี้เราจะมานำเสนอ วิธีหาเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการมาปล่อยกู้กินดอกเบี้ยที่ KuCoin นะฮะ หรืออ่านว่า KUCoin หรือ KuCoin หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่ามันคือเว็บไซต์นะฮะ เป็น Exchange ที่ชื่อ KuCoin นะครับ KuCoin คืออะไรเชื่อถือได้ไหมคำถามแรกที่จะผุดขึ้นมาใน เอ่อ เป็นคำถามแรกที่สุดนะฮะของของเราที่เราต้องถามนะครับ ก็คือถามว่าเชื่อถือได้ไหมน่าจะเชื่อถือได้นะ เพราะ KuCoin เนี่ยผมเห็นมานานแล้วนะผมเห็นมาตั้งนานแล้วผมจำได้ KuCoin เนี่ย นานรุ่นบุกเบิกนานกว่า Binance ด้วย คิดว่าน่าจะเป็นพวก ยุคเดียวกันกับพวก Bitfinex นะฮะ หรือไม่ก็ อะไรที่เป็น ไอ ซี โอ สมัยก่อนนู้นอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ มีหลายอัน นะฮะโพโลเนียกนะโพโลเน่านะฮะ แล้วก็อะไรอีกอันนึงไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ยุคยุคนั้นเลยนะ เป็น Exchange รุ่นบุกเบิกนะฮะ แล้วหลังๆเขาก็เริ่มมี ระบบให้มาแบบเออ ให้เราปล่อยกู้ นะครับ ได้ นะฮะ ก็จริงๆรู้จักมาจากเพื่อนอีกคนนึงนะฮะ คุณสุทธิพรมั่งมี ก็ถ้าใครที่อยู่ในห้องใหญ่ก็น่าจะเคยเห็นแกอยู่เรื่อยๆนะฮะ แกก็ทำ channel เอ่อ YouTube อะไรนะฮะ ก็อธิบายพวกเรื่อง DeFi เรื่องอะไรอื่นๆ แกเป็นสายซิ่งนะ ผมแนะนำนะ ใครที่ใครที่ชอบซิ่งชอบอะไรเนี่ย ไปตามแกได้นะครับ เอ่อ YouTube แกชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ แต่ว่านั่นแหละชื่อในเฟซนะฮะ สุทธิพรนามสกุลมั่งมีก็ไปค้นๆดูได้ นะครับไป ทีนี้เราก็มาลองดูกันในส่วนของเรื่องอ่าอื่นๆนะครับของ KuCoin นะครับ ว่าเราจะ lending ยังไงนะครับ จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือเราต้องการที่จะ lending นะครับ ใน KuCoin ต้องทำยังไงบ้างนะฮะ มาดูกันเดี๋ยวผมเป็น tutorial ให้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เข้ามา ใน KuCoin นะฮะ แล้วก็ โอนเงินเข้ามาก่อนนะฮะ โอนยังไงก็กด deposit ตรงเนี้ย แล้วคุณก็โอนเงินมาจาก Binance โอนมาจากไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ เอ่อ กด understand นะฮะ continue นะครับ แล้วคุณก็เลือกนะครับ ว่าจะใช้เชนไหนในการโอนเข้ามา ผมแนะนำก็เหมือนเดิมนะ ที อาร์ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะ เพราะค่าโอนถูกที่สุดแล้ว นะถ้าโอนมาจาก Exchange บาง Exchange อย่าง Pionex นะครับ โอนมาก็ฟรีเลยนะ เมื่อก่อน Binance ก็ฟรีนะ หลังๆแม่งรู้ตัวรู้เว้ย แม่งไปเก็บค่าฟรีจาก ที อาร์ ซี ยี่สิบ แม่งโคตรกวนตีนเลย นะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ไม่ฟรีแต่ก็ถูกอยู่ดีนะ ไม่กี่เซนเองนะครับ ก็โอนมาโอน ยู เอส ดี ที นั่นแหละเข้ามาเลยนะครับ โอนเข้ามาปุ๊บทำไงต่อ มันก็จะมาคาอยู่ในตัว Asset Overview นะฮะหรือ Main Account นะครับ ง่ายๆนิดเดียวมากดปุ่ม Lend ตรงนี้นะครับ ตัว KuCoin มีแอปด้วยนะฮะก็สามารถทำผ่านแอปก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำผ่านแอปก็ลองไปกดกดเล่นดูเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคงไม่มานั่งสอนเรื่องของการใช้แอปด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะกินเวลานะครับ ก็ไม่มีอะไรกด lend เข้าไปนะครับ กด lend ปุ๊บ มันจะมีเมนูนะฮะที่จะมาให้เรา lend เต็มไปหมดนะครับ ก็จริงๆ เราไม่ได้ lend แค่ได้แค่ ยู เอส ดี ที อย่างเดียวนะฮะ เราสามารถ lend เหรียญอื่นๆได้ด้วยนะครับ ก็จะมี rate นะครับเนี่ย rate ต่อปีนะฮะอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับ ก็ใน user interface จะมี สาม ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นหน้าจอให้เรากรอก input นะฮะเรื่องการ lending นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก rate ย้อนหลังของการกู้ยืมนะฮะของของเหรียญต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวรายละเอียดอื่นๆอ่ะเดี๋ยวผมลองไปทีละอันแล้วกันข้างล่างจะเป็นแบบข้อมูลของเหรียญที่เราปล่อยกู้อยู่ณตอนนี้นะฮะ ทีนี้อ่ะมาลองดูนะครับในส่วนของตัวที่เราจะสนใจนะครับก็คือเมนูการให้กรอกตัว lend นะฮะตรงนี้นะครับ เวลาที่เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยตรง main account available ตรงนี้มันจะขึ้นมาพอดีผมไม่มีตังค์เหลืออยู่นะ <laughs> มันก็เลยไม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าถ้าใครแบบโอนเงินเข้ามาแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้เรากรอกได้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องกรอกคืออะไร amount นะฮะ amount ของเงินที่เราจะให้ปล่อยกู้เป็นเท่าไหร่นะครับสิบเหรียญก็ปล่อยได้นะครับวันนี้เห็นไหมนะฮะก็ถ้าเราขี้เกียจเราก็จิ้มเปอร์เซ็นต์ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราขยันเราก็พิมพ์มันก็ได้สมมติพันเหรียญอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ เทอมนะฮะเทอมเราจะให้เขากู้กี่วันนะครับ ถ้าคุณแบบว่าเฮ้ยไม่อยากที่จะให้เงินจมเยอะๆนะ คุณก็เลือกเจ็ดวันนะครับ ถ้าแบบคุณบอกเอ้ยเงินก้อนนี้สบายสบายชิวๆนะฮะก็เลือกสิบสี่วัน ถ้าบอกว่าเออไม่เป็นไรเงินก้อนนี้ไม่ใช้เลยกะปล่อยกู้อย่างเดียวก็เลือกยี่สิบแปดวันไปก็ได้นะครับอ่าผมแนะนำเลยนะเออลืมบอกไปเรื่องแรกเลยนะ เงิน ยู เอส ดี ที ที่จะเอามาปล่อยกู้นะฮะมันต้องเป็นพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งเลยนะครับ ที่ไม่ใช่พอร์ตเอาไว้รอซื้อเหรียญตามระบบนะฮะตรงนั้นคุณต้องไปแยกกันนะฮะพอร์ตนั้นคุณอาจจะไปใช้วิธี short หนึ่ง เอ็กซ์ กินดอกเบี้ยนะฮะที่ตัว Coin Future ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะไปฝากใน Flexible Saving ของ Binance ก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ คือพยายามฝากในส่วนที่เราสามารถดึงเงินเข้าออกได้อย่างสะดวกนะฮะ อย่าเอามาฝากในนี้นะครับ เพราะว่าเงินมันจมผมบอกเลย ตอนแรกผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะฮะ ก็เลยแบบยังไม่ได้ทำ tutorial พอทำเสร็จเอารู้เลยเฮียเงินโคตรจมเลยนะฮะ ก็ <laughs> นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปแล้วกันนะครับ Daily Interest Rate นะฮะตรงนี้ก็คือให้เรากรอกนะครับ ถามว่าเราจะกรอกเท่าไหร่ดีนะครับ ง่ายๆนิดเดียวก็ดูตรงข้างขวาเนี่ยที่เป็นวิ่งวิ่งอยู่นะฮะ ว่า มัน Daily Interest Rate ที่ตอนนี้ที่คนเขาปล่อยๆกันเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ถ้าเราบอกว่าเออเราอยากจะปล่อยเร็วกว่าชาวบ้านเขาเราก็อาจจะกรอก ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า อะไรอย่างนี้แทน นะครับ หรือถ้าเราแบบว่าเออไม่เป็นไรชิวๆงั้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะคนอื่นเขาบางคนเขาก็เป็น ศูนย์จุดสามสอง ศูนย์จุดสามสาม อะไรเงี้ยนะฮะ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะ bid เราจะแบบว่าตั้งประมูลนะฮะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมมีคนตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะสู้ดอกเบี้ยกันนะฮะ ถ้าเราขี้เกียจคิดมากก็ตั้งไว้แล้วก็ลืมๆไปซะนะฮะ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ได้เองแหละ นะครับ อ่า แล้วก็กด lend ตรงนี้ปุ๊บนะครับ กดปุ๊บมันจะมาเข้าอยู่ใน Open Order นะฮะ อ่า ผมลืมเล่าตรงนี้ไปนะครับ ในช่องนี้เนี่ย ถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะฮะ คุณจะเห็นว่าตรงนี้คือ Daily Interest Daily Interest ก็คือดอกเบี้ยต่อวันนะครับผม ต่อวันเลย นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง ต่อวันก็ถือว่าโหดอยู่นะครับ Annualized rate นะฮะ ก็คือดอกเบี้ยต่อปีนะครับ ดอกเบี้ยต่อปีก็คิดเป็นเฉลี่ยต่อปีนะฮะ ก็คือเอาตรงเนี้ยมาคูณ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยต่อปี ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ปีละ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมโหดีกว่าแบงก์สุดๆเลยนะครับ ถามว่าจะเป็น rate นี้ตลอดไปไหม ก็ไม่แน่นะ มันก็มีขึ้นมีลงเห็นบ้างเห็นไหม พอมีคนมาขวาดไอ้พวก bid ต่ำๆไปหมดนะเห็นไหม มันพุ่งปู๊ดขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เมื่อกี้มันมีคนมาขวาดพวกดอกเบี้ยต่ำไปเรียบเลยนะครับ แล้วก็เทอมนะฮะ เทอมก็จะเป็นในส่วนของตัว ไอ้เทอมตรงเนี้ยนะฮะ ว่าเราจะปล่อยกู้กี่วันนะครับ ก็ที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเออเจ็ดวัน ยี่แปดวัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินที่แบบคนเข้ามาให้ให้ปล่อยกู้นะเขาก็จะขึ้นมาเห็นให้เห็นนะครับ อ่ะทีนี้พอเรากดปุ๊บของของไอตัวรายละเอียดที่ปล่อยกู้ของเรามันจะขึ้นใน list ด้านขวาตรงนี้นะครับ เราทำยังไงเราก็นั่งรอไปเฉยๆนะไม่ต้องมานั่งดูเฝ้าหรอก <laughs> ไปทำอย่างอื่นนะฮะกดแล้วไปทำอย่างอื่นไป นะครับ กดปุ๊บมันจะมาขึ้นตรง list ข้างล่างนี้นะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวถ้ามีคนมากู้ของเราไป มันจะมาค้างอยู่ใน settle unsettle นะครับ unsettle คืออะไรก็จะเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆกับ position น่ะพูดง่ายๆคือคล้ายๆ position บอกว่าเออมีใครยืมเงินเราไปอยู่นะนะฮะแล้วเราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ก็ไล่ไปทีละอันนั่นกันเดี๋ยวอธิบายให้ดูนะครับ Trade ไอ ดี นะก็ไม่มีอะไรเป็นแค่ unique ไอ ดี เฉยๆนะครับ ไว้อ้างอิง นะฮะเหรียญเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่เราปล่อยกู้นะครับ Principal นะฮะก็คือไอ้เงินต้นนะครับที่เรา เอ่อให้เขากู้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างเคสผมนี่ก็คือมีคนกู้หลายยอดนะเห็นไหมหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะฮะยอดหนึ่งสิบเหรียญก็มียอดหนึ่ง ร้อยหนึ่งเหรียญก็มียอดหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า accrue interest นะครับก็คือดอกเบี้ยที่มันมีการ accrue รายวันขึ้นมานะครับ accrue ก็คือการเหมือนกับ ทบเขาเรียกอะไรให้ดอกอะปล่อยดอกมาให้เรานะครับ อย่างตรงเนี้ยไอเนี้ยอันล่างสุดเนี่ยผมปล่อยกู้มา เออตั้งกี่วันแล้วไม่รู้นะฮะจำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ได้ดอกมาประมาณ แปดจุดห้า เหรียญเห็นไหมครับ อันบนสุดเนี่ยก็ปล่อยมาประมาณ สองสาม วันเนาะนะก็ได้มาดอกมาประมาณ สองจุดห้าเก้าห้า เหรียญนะครับ Repay amount นะครับ ก็ถ้าคนที่เขากู้เราไปเนี่ยเขาบอกเขาขี้เกียจแล้วเขาขอจ่ายคืนก่อนนะเขาก็สามารถทำได้นะครับ คือบางทีเขาจ่ายเราคืนมาเลยนะ เราก็ยังไม่ครบเทอมเลยนะฮะเราก็ได้เงินคืนมาก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนว่าเออแล้วถ้ามันเขาคืนมาก่อนเนี่ย เราจะทำยังไงนะ เราไม่ต้องเฝ้านะฮะ เราจะมีระบบ auto lend ให้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปสอนให้มันทำยังไง เอาอธิบาย user interface ให้ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Daily Interest Rate นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ดอกเบี้ยที่เราประมูลมาได้นะครับ ที่เรา offer ไป <coughs> แล้วมีคนมาจ่ายว่าเอาอันนี้ rate นี้ให้เราเห็นไหม คือถ้าเราแบบว่าประมูลไปถูกๆนะฮะ ช่วงนั้นที่ผมประมูล ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย คือดอกมันแกว่งอยู่ที่ประมาณวันละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า เองนะครับ พอปล่อย ศูนย์จุดหนึ่ง ไปปุ๊บก็มีคนคว้าไปนะฮะ แล้วผมก็เลือกเทอมไปแบบ ยี่สิบแปด วันเลย เออ กูขี้เกียจละนะฮะ ก็สุดท้ายก็เนี่ยไอ้เงินก้อนนี้ก็โดนล็อกไป ยี่สิบแปด วันนะครับ ด้วยดอกเบี้ยแค่ว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> มัน มันปล่อยไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ช่างเขาเถอะนะ เขาจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ว่าเรื่องของเขานะ เดี๋ยวพอ <coughs> มันจะครบเทอมนะครับ เขาก็จ่ายคืนเราพร้อมดอกเบี้ยเท่านั้นเองนะครับ maturity date นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของวันที่ครบกำหนดชำระนะฮะ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่นะครับ เออไม่ใช่โทษทีพูดผิดนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนสี่ วันที่สามนะฮะ ก็อีกนานเลย ชาติเศษนะ <laughs> ก็รอกันไปนะฮะ เดือนหน้านู่นเนี่ยกว่าจะครบกำหนดชำระนะครับ ก็ถ้าเขาไม่จ่ายก่อนเรา เขาก็จะกินดอกไปเรื่อย เราก็จะกินดอกเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเขาปิดก่อนก็ซวยไปนะฮะ อย่างเคสเนี้ย <coughs> นะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าอันเนี้ยเขาไม่คืนตังค์ให้ผมเร็วนะ ผมก็โอ้ยกินกันไปอีกยาวจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็ถึงจะได้ดอก กันไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยคืนมาทั้งหมดนะฮะ ระหว่างที่เราโดนล็อกอยู่ใน Unsettle เนี่ย เราก็จะไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วเอาเงินไปทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันโดนล็อกอยู่นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเมนู Settle กันบ้างนะครับ Settle ทำอะไรนะครับ Settle ก็จะเป็นในส่วนของตัว Unsettle นะครับ ก็คือเป็นการปล่อยกู้อ่ะที่จบกันไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าเนี่ยมันก็มีข้างบนเนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยอย่าง principal นะฮะหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะครับ ได้ interest มา หกจุดห้า เขาก็ repayment มาให้เรา หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ นะครับ อันนี้ก็เด่นไหมได้ดอกกันไปนะครับ ก็จบหักลบจบหนี้กันไปตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมานะฮะแล้วระบบก็เอาไปปล่อยกู้ต่อนะครับ มันจะมีบางอันเนี่ยดอกแบบต่ำๆเลยนะอันนี้ก็ดีมันคืนกูเร็วหน่อย <laughs> รอดไป ไม่งั้นนะฮะเจอดอกต่ำอย่างนี้ไปอีกยี่สิบแปดวันนี้อย่างเซ็งเลยนะครับ ก็เนี่ยเขาก็จะแบบยืมยืมคืนคืนยืมยืมคืนคืนอะไรกันไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เขาจะเก็บไว้หมดนะครับ ว่ามีใครคืนไปบ้างนะฮะแล้วก็ได้เราก็ได้ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ยังงงๆอย่างนะฮะกับไอ้ระบบ KuCoin เนี่ยคือในตัว account นะครับ เหมือนกับดอกเหมือนกับเงิน ยู เอส ดี ที ผมไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ ผมก็งงๆกับเขาเหมือนกันนะฮะว่ามันคำนวณยังไงของมันวะนะผมก็นั่งบันทึกลง Excel ไปนะครับ บันทึกมาหลายวันแล้วไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ อาจจะต้องรอแบบเอ่อมีคนแบบปิดดอกก่อนนะฮะปิดปิดยอดก่อนนะฮะแล้วคืนเงินอะไรอย่างงี้มั้งถึงจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งดูแบบดอกเบี้ย floating ลอยๆ ไปก่อนนะฮะยังไม่มาเป็นของเรานะฮะยังไม่รับรู้กำไรนะปล่อยกันไปนะครับ Order History อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เป็นอันที่เป็น Open Order นะครับ แล้วก็ขึ้น list มาทั้งหมดนะฮะว่าเออเรามี order ไหนที่ execute ไปแล้วบ้างนะครับ ก็เอาไว้ดู log เฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องเดิมนะฮะที่ผมค้างไว้อยู่ก็คือว่าสมมุตินะมีคนแบบปิดยอดอันนี้ก่อนนะเขาจะปิดก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะครบกำหนดนะครับ สมมุติเขาปิดปุ้งนะเราก็จะได้เงินก้อนนี้คืนมานะครับ พร้อมดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเฝ้าอ่ะทำไงนะครับ วิธีง่ายๆก็คือมากด Auto Lend นะฮะกดตึ้งนะครับ Auto Lend ตรงนี้นะมันก็จะเปลี่ยนว่า Total Asset เรามีเท่านี้นะ you ต้องการที่จะ reserve amount ไว้เท่าไหร่นะครับ reserve amount ก็คือจำนวนเงินที่คุณต้องการล็อกเอาไว้ไม่ให้มาปล่อยกู้นะครับ อย่างเช่นบางคนเขาแบบ เฮ้ย เราอยากจะล็อกเอาไว้ก่อนสักพันเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมีพันแปดร้อยเหรียญแต่ล็อกไว้ก่อนพันเหรียญปล่อยกู้แค่แปดร้อยเก้าสิบห้าเหรียญอะไรเงี้ยเราก็เซตว่า reserve amount หนึ่งพันเหรียญก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะล็อกเอาไว้ที่ตรงเท่านี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยอันนี้คือ auto lend นะครับ ผมกำลังจะบอกอยู่ว่า auto lend เนี่ยเขาจะอัปเดตทุกๆชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าเนี่ยเมื่อกี้มันเกิด มี daily interest rate แบบต่ำๆแบบถล่มเข้ามาในตลาดแบบพืดๆๆเลยนะครับ คือคนเปิด auto lend กัน นะฮะ เปิด auto lend กันระบบก็จะยัดเข้ามาในตลาดนะฮะ ใครที่กู้ดอกแพงเมื่อกี้ก็ได้แต่นั่งเซ็งบอก ไม่น่าเลย <laughs> กูน่าจะรออีกไม่กี่นาทีนะครับ เห็นไหม นะครับ ระบบ auto lend เขาเวลาเรากด enable auto lend เขาไม่ได้จะปล่อย ปล่อยเข้ามาเลยในระบบทีเดียวนะครับ เขาจะรออัปเดตทุกๆชั่วโมงนะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ว่ามันมีคนปล่อยแบบ set rate เอาไว้นะฮะ daily interest rate ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กันเต็มไปหมดนะครับ ทีนี้พอมันครบชั่วโมงปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบว่าปล่อยไอ้เงินก้อนที่คนเขา set auto lend เอาไว้เนี่ย นะเข้ามาในตลาดนะครับ มันก็เลยทำให้แบบเกิด ดอกถูกถล่มเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมลองเซตให้ดูนะครับ สมมุติตรงนี้นะฮะ ผมบอกว่าอยากเซต ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วกันนะฮะ เพราะดอกเฉลี่ยนะฮะ ตอนนี้มัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เมื่อกี้ที่เห็น จริงๆ ถ้าคุณดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย ดอกเฉลี่ยตรงนี้เห็นไหม แล้วคุณก็เซตให้มันแบบเท่าๆกับตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเหมือน benchmark นะครับ เออ ผมลืมบอกนะครับ แล้วอย่าลืมเลือกเทอมด้วยนะครับ ถ้าผมเนี่ยผมแนะนำนะ จริงๆ เทอมเหมือนไม่ค่อยจะต่างกันหรอก แต่ถ้าคุณคิดว่าช่วงไหนดอกมันดีนะครับ แล้วคุณอยากจะแบบเออถือกันยาวๆนะ คุณก็เลือกเทอมไกลๆไปก็ได้นะครับ ถ้าไม่คิดมาก แล้วก็ใส่ดอกเยอะหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ อันสุดท้ายก็จะเป็น estimate annual profit นะฮะก็คือเป็นกำไรประมาณการคร่าวๆนะครับ ว่าแบบเฮ้ยครบปีแล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ในเคสนี้ถ้าเราดอก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะฮะต่อ ยี่สิบแปด วันต่อวันนะฮะ สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับ ปีหนึ่งเราก็ได้ดอกเบี้ยนะครับ จากเงินก้อนของเราตรงนี้หนึ่งแปดเก้าห้านะเราก็ได้ดอกเบี้ยทั้งหมด แปดร้อยสามสิบ เหรียญอ่านะครับ ก็อืมก็ถือว่าไม่แย่นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมไม่แนะนำนะ ว่าใครที่แบบมีเงินถุงเงินถังแล้วจะเอามาปล่อยตรงนี้หมดนะก็ ก็ไม่รู้ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะฮะ ยังไงก็ บริหารความเสี่ยงของตัวเองกันก็แล้วกันนะฮะ มองว่าเป็น เหมือนกับเอ่อ low low risk นะครับ low risk portfolio นะครับ ดีกว่าไปฝากแบงค์นะฮะ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะเอามา all in ทั้งหมดนะฮะ เพราะว่า ความเสี่ยงมีอะไรนะฮะ ก็มีในเรื่องของแค่ exchange นั่นแหละนะครับ ว่า KuCoin มันจะปิดหายไปหรือเปล่านะฮะ อะไรที่มันไม่เกิดมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดนะครับ มันมีโอกาสเกิดมันก็จะเกิดขึ้นมาสักวันหนึ่งนะฮะ KuCoin อาจจะปิดก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับ ถ้าคุณเอาเงินแบบทุกบาททุกสตางค์ของคุณมายัดไปเลยเนี่ย แล้วถ้ามัน exchange มันปิดหายไปคุณก็ซวยนะครับ เพราะฉะนั้น แบ่งมาเฉพาะในส่วนที่คิดว่าเสียได้ก็พอนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะกด enable auto lend มันก็จะขึ้นมาเตือนเราอีกรอบหนึ่งว่าถูกต้องไหมนะถ้าถูกต้องเรา confirm แล้วก็กดไปปึ้งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น user interface เฉยๆ บอกเออ กูรู้แล้ว เดี๋ยวถ้าครบทุกชั่วโมง เดี๋ยวกูจะปล่อยไอ้ rate ของมึงตรงเนี้ยเข้ามาในระบบให้นะครับ อ่า ทีนี้ก็เราไม่ต้องทำอะไร ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเว้ย ว่าแบบเฮ้ยทำไมกูกด auto lend แล้วมันไม่เข้ามาเลยวะ ผมก็งงนั่งรออยู่นั่งรออะไรมันจะมาใน Open Order ผมก็เลยโทรเลยแบบ message ไปถามเพื่อนผมว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มาวะนะครับเขาบอกเฮ้ยปล่อยทุกชั่วโมงไม่ต้องทำอะไรนั่งไม่ต้องรอไม่ต้องเฝ้าอ่ะไปทำอย่างอื่นเลยผมก็เลยเออโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ดอกเบี้ยที่คุณได้จริงๆนะฮะต่อปีมันอาจจะไม่ได้เป็น rate ตามที่คุณเห็นอยู่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะมีคนคืนคืนคุณก่อน แล้วก็คุณต้องรอแบบ auto lend อีกหนึ่งรอบอะชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบว่ามีคนมา renew มีคนมากู้ของคุณไปนะฮะแล้วบางทีถ้าไม่มีคนมากู้ก็ซวยอีกนะฮะก็มันก็คาอยู่อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็มันมีโอกาสนะครับที่ดอกเบี้ยจะได้เนี่ยก็คือต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถามว่าเต่าต่ำถึงแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ต้องลองดูนะครับ แต่ให้ผมเดานะก็น่าจะต่ำกว่าที่เราประมาณเนี่ยนักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาบอกต่อปี สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะได้ต่อปีจริงๆ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้วนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเรามองแค่ว่า return ต่อปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนที่ผมเคยพูดเอาไว้นะฮะตอนแผนการลงแผนการลงเรื่องแผนการลงทุนนะครับ คือทำแค่นี้ก็ได้จบแล้วว่าถึงเป้าปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ความรู้อะไรไง <laughs> ผมว่ามันมันก็เป็น addition นะครับเป็นเป็น addition ในการแบบกระจายความเสี่ยงนะครับ เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งแล้วกันในการกระจายความเสี่ยง แต่ถามว่ามันได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ถ้ามันทบทบต้น ทบต้นไปเรื่อยๆนะ ระยะยาวมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับ ทีนี้ก็มองในส่วนของเรื่อง lending จบแล้วนะนะครับ เรื่อง borrowing เนี่ยจริงๆ เราสามารถยืมเงินได้ด้วยนะเออนะฮะเราปล่อยกู้แล้วมีเราสามารถเป็นผู้ยืมได้นะครับ แต่เรื่องยืมเนี่ยผมไม่เคยยืมเหมือนกันว่าผมไม่รู้จะยืมไปทำอะไรนะ <laughs> ผมก็เลยแบบ เออก็ปล่อยไปแล้วกันนะฮะไม่รู้เรื่องนะฮะแบบยืมไปไหนนะฮะคุณอาจจะยืมไปนี่ก็ได้นี่ไง ยืมไปเล่น DeFi อะไรเงี้ยนะครับ ก็คุณบอกว่า เออ กูอยากจะยืมตรงนี้นะฮะ rate นี้แล้วก็ไปเล่น DeFi แต่ปัญหาคือคุณจะเล่นไม่ได้กำไรอะดิ เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณยืมที่ rate ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วคุณไปเล่น DeFi นะ DeFi ก็ได้ rate ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับประกันนะฮะว่ามันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้อะไร นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะยืมมันไปไหนนะครับ อาจจะยืมไปซิ่งไปซื้อเหรียญไปอะไรก็ได้มั้ง นะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาคือเรื่องยืมนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือการยืมเนี่ย คุณจะต้องมีเงินเหมือนมีเงินค้ำอยู่ในกระเป๋าด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเขาคงไม่ให้คุณยืมหรอก นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะต้องล็อกเงินคุณในกระเป๋าเท่าไหร่นะครับ แล้วจะให้ยืมจริงๆเท่าไหร่ นะฮะ ก็อาจจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ เขาเรียก collateral นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นหลักประกันนะ นะครับ ต้องไปดู beginner guide แล้วมั้งนะ นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ อันนี้นอกเหนือจากผมแล้วว่าผมไม่ยืมนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะยืมก็ลองไปศึกษาดูเอาเอง นะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีรายละเอียดอื่นๆอยู่นะครับ เยอะเลยแหละ นะฮะ อันนี้ก็เป็น My Lending เนี่ย ลองกดดูดิเป็นไงวะ อ๋อ นี่นะเขาก็จะบอกนะครับ เป็นทั้งหมดทุกเหรียญเลยนะครับ ว่าแบบเออเราปล่อยกู้อะไรไปบ้างนะครับ เพียบเลย นะฮะ ก็ถ้าคุณมีเหรียญอื่นที่คุณอยากจะโฮยาวๆ อย่าง Bitcoin อะไรเงี้ยก็มาปล่อยกู้ก็ได้นะครับ แต่ Bitcoin ก็อย่างที่เรารู้กันแหละ เราไม่ได้อะไรเยอะหรอกนะฮะ เนี่ยดูเลย Bitcoin นะครับ เดี๋ยวดู rate นะ rate ต่อปีนะฮะ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง <laughs> นะฮะ แต่สำหรับคนถือยาวมันก็โอเคอยู่นะ มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ แล้วรู้สึกว่าน่าจะได้ ดอกเบี้ยมันเป็นบิตคอยน์ด้วยนะครับ แต่ว่ามันน้อยจน จนผมคิดว่าถ้าคุณจะเก็บบิตคอยน์ระยะยาวอ่ะ คุณก็โยนเข้า hardware wallet ไปเหอะ ไม่ต้อง มาเสี่ยงใน Exchange นี่หรอกนะครับ คือมันดอก ดอกมันได้น้อยจนไม่รู้ จนไม่คุ้มอ่ะ ว่าจะมาเสี่ยงทำไม เออ เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับ มันก็อารมณ์คล้ายๆ DeFi อ่ะ ว่าแบบ เฮ้ย ถ้าดอกมันได้ไม่เยอะ แล้วเราจะมาเสี่ยงทำไมนะฮะ อย่าลืมว่า DeFi มันมีความเสี่ยง เรื่อง rug pull เรื่องอะไรนะฮะ เรื่องแบบ คนหอบเงินหนีนะฮะ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องประเมินความเสี่ยงที่ ที่คุณรับได้นะครับ ว่า เอ้ย ถ้าเราเสี่ยงแล้วเนี่ย มันคุ้มกันไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณก็ต้องไปประเมินเอาเอง อย่าเพิ่งไปเชื่อแบบ โอ้ย ดอกเบี้ย ดอกไฟมันได้เยอะแยะแต่แป๊ะไก่ แต่เอาจริงๆ คุณฝากเข้าไปแล้วคุณโดน rug pull คุณโดนแบบหอบเงินหนีหายก็จบเหนะฮะ มันไม่มีใครมาช่วยคุณได้นะครับ คนที่เขาแนะนำคุณเขาก็ไม่มาช่วยคุณหรอก <laughs> เขาก็โดนเหมือนกัน <laughs> ใครจะมาช่วยไงนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะฮะ ในโลกของคริปโตที่เขาให้ return เยอะก็เพราะว่าทุกอย่างที่แม่งกระทำมันเนี่ยมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ไปฝากแบงก์ไปดีกว่านะ อย่ามาเทรดอันนี้เลยนะ ฝากแบงก์ตอนนี้ก็ดอกทุเรศทุลังนะ ผมก็ฝากของธนาคารหนึ่งอยู่นะครับ ดอกปีละ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผมแบบไอ้เหี้ยน้อยชิบหาย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ กูมาอยู่ในนี้สี่วันกูได้ครบปีแล้วอะ <laughs> ผมก็นั่งคิดแล้วก็แบบ เฮ้ย รันทดใจกับดอกเบี้ยในแบงก์ไทยเราจริงๆนะฮะ อ่ะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ สงสัยอะไรก็ลองถามกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ